สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีกับวันอาทิตย์นะครับผมเนาะอาจจะเป็นวันหยุดของหลายๆคนหรือว่าวันทำงานนะครับ OT ก็วันนี้นะครับแนวทางของเราก็จะเป็นหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับเมื่อประจำวันที่ 17 นะครับกันยายน 2566 นะครับผมคลิปนี้มัดรวม4นอยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆมา วานนี้มาแต่ว่ามาน้อยนะครับพี่ๆมารอบเดียวเองนะครับตัวเน้น มารอบเดียวเองนะครับทั้งวิ่งทั้งรูดเนาะ นะครับผม เหมือนจะมาดีนะครับเหมือนจะมาดีแต่ว่าในรอบปกติกับ VIP นี่เงียบเลยนะครับผม ก็เฉพาะกิจนะครับผมผลที่ออก 037 กับ 92 ของเราให้ 6 กับ 5 นะครับไม่มีนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับ 86656 นะครับของเราเนี่ยถ้าเกิดใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆ เนาะใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างเข้าไปที่ 66 แล้วก็ 56 นะครับถ้าเกิดใครวิ่ง 6 ส่วนใครเอา 5 นะครับไปวิ่งไปรูดนะครับผมเข้าไปที่ 56 ตรงๆเน้นๆนะครับ นี่เลยเนาะก็ถือว่าเลขวิ่ง มาเด้งๆนะครับ ส่วนนะครับผม ในรอบปกติที่ผมเน้นให้นะครับก็จะเป็นผลที่ออก 724 กับ 98 นะครับ ในรอบนี้ไม่มีนะครับหลุดนะครับที่ผมเน้นให้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนในรอบ VIP นะครับ026 กับ 32 ในรอบนี้ VIP ใครเอา 6 นะครับเอา 6 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 6226 นะครับเนาะ นะครับก็มาในเลขวิ่ง ก็สรุปแล้วเลขวิ่งจะมาดีกว่านะครับพี่ๆ ส่วนสายรูดนั้นมาแค่รอบเดียวรอบพิเศษนะครับ ส่วนรอบที่ผมเน้นให้มาแค่เลขวิ่งนะครับก็คือวิ่ง 6 เนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของ วันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้าน น้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับหรือว่าพี่ๆสมาชิกท่านใดที่นะครับที่สนใจ เข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับเนาะก็ 0822091054 นะครับเป็นกลุ่มแนวทางของบ่าวหลองเองนะครับเนาะอาจจะไม่มีแนวทางอาจารย์ท่านอื่นนะครับเนาะก็แจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าพี่ๆบางท่านอาจจะเข้าไปแล้วอาจจะชอบแนวทางท่านอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับก็ย้ำตรงนี้ก่อนว่าไม่มีนะครับมีแนวทางแค่ผมคนเดียวนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีเสริมเข้ามาก็เป็นแนวทาง add-on นะครับท่านใดสนใจก็ 0822091054 นะครับพี่ๆเข้าไปรับชมดูก่อนได้นะครับเข้าไปแล้วชื่นชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ออกมาได้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฟรี ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับเมื่อวานนี้เลขเบิ้ลมา1รอบเนาะมาในรอบพิเศษวันนี้ก็ไม่แน่นะครับพี่ๆเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาชอบออกเลขเบิ้ลนะครับ สายวิ่งนะครับผมให้ไปที่9นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข5นะครับวันนี้ ผมเน้นให้ในรอบปกติ นะครับลองรอบพิเศษนะครับวันนี้ สายรูดก็จะมีนะครับ50 51 52 53 54นะครับ55 56 57 58 59นะครับผมอันนี้สายรูดนะครับ มาดูสายเจาะนะครับพี่ๆ สายเจาะผมให้ไปที่50นะครับ51 53 54 59นะครับอันนี้สายเจาะนะครับ50 51 53 54 59นะครับหรือใครไม่ชอบ5เนาะเอา9มาประกบคู่ได้นะครับ90 91 93 94 99นะครับประมาณนี้ ส่วนเลข3ตัวนะครับ3ตัว ผมให้ไปที่951 954นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับมัดรวมสีนอยเนาะหลักๆเน้นให้ในรอบปกติลองรอบพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอให้พี่ๆมีโชคทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ